สวัสดีครับ XAM Wealth Special วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่บริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือตัวย่อ JSP นะครับผู้ให้บริการในตลาดสินค้าสุขภาพ ทั้งยาแผนปัจจุบัน ยาสมุนไพรหรือยาแผนโบราณนะครับโดยมีจุดเริ่มต้นจากการเป็นร้านขายยาขนาด 2 คูหา ที่มีสูตรยาเป็นของตัวเอง ดำเนินธุรกิจมากว่า 72 ปีแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นที่ 1 จนมาถึงรุ่นที่ 3 ปัจจุบันดำเนินโดยทายาทรุ่นที่ 3 นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท JSP นะครับดร.ปุ้ย คุณสิทธิชัยแดงประเสริฐ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับเราได้มาอยู่ในบรรยากาศของโรงงานโหเห็นบรรยากาศที่ดีมากมายเลยนะครับอยากให้ดร.ปุ้ยช่วยเล่าเกี่ยวกับบริษัทให้ฟังเบื้องต้นนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าภายใต้บริษัทแล้วเนี่ยมีการดำเนินธุรกิจอยู่กี่กลุ่มด้วยกันบ้างครับ
ครับ ได้ครับก็ตัวโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP นะครับหรือ JSP Pharma เนี่ยเราเป็นโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์สมุนไพร อาหารเสริมเครื่องสำอางนะครับแล้วตัวอาหารเสริมเครื่องสำอางตอนนี้เราทำสำหรับคนด้วยแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยน้องหมาน้องแมวซึ่งเป็นเทรนด์ในการเติบโตนะครับ อันนี้คือส่วนโรงงานผลิต
ครับ
แต่พอมาที่ต้นน้ำน่ะเรามีบริษัท CDIP เป็น Think Tank เป็นหน่วยวิจัยที่อยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยเป็นคนที่จะดึงสูตรจากมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานวิจัยเนี่ยมา commercialize หรือเอามาผลิตเป็นสินค้านะเรามี Think Tank คือ CDP เรามีโรงงานคือ JSP นะครับหลังจากนั้นเนี่ยในกลุ่ม JSP ภาพของโรงงานเรายังเข้าไป acquire ถือหุ้นในธุรกิจผลิตน้ำยาฟอกไต
อืมครับ
นะครับพอมาปลายน้ำเรามีบริษัทอีกตัวหนึ่งชื่อ Medis เป็นตู้ขายยาอัตโนมัติ
อืม
นะครับวางอยู่ตามใต้คอนโดมิเนียมนะครับแล้วก็เป็นคลินิกสุภาพโอสถก็ซึ่งเอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแหละไปใช้ในคลินิกที่เป็นคลินิกแพทย์แผนไทยอันนี้เป็นกลุ่มธุรกิจที่ครบทั้งห่วงโซ่อุปทานแต่เราจะโฟกัสที่อุตสาหกรรมสุขภาพเป็นหลัก
อืม ครับ ครับต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับบริษัท JSP เองเนี่ยเรามีทั้ง Own Brand นะครับแล้วก็มีทั้ง OEM ซึ่งสัดส่วน OEM เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 20% แล้วก็ own brand 40%
ครับ สมัยก่อนน่ะ
อืม
เราเอาภาพ JSP การผลิตนะแบ่งเป็น2ส่วนคือ OEM เราโตจากรับจ้างผลิตเป็นหลักเพราะเราเป็นนักวิจัยเราเป็นนักอุตสาหกรรมเราก็ชอบผลิต
ครับ
ก็ผลิตให้ลูกค้า contribution เนี่ย OEM สมัยก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วเพิ่งเริ่ม OEM อยู่ 90% ตอนช่วงเข้าตลาด2ปีที่แล้ว
อืม
OEM 70 ปัจจุบัน OEM เหลือ 50% คือโตตลอดนะแต่พอทำแบรนด์มันโตขึ้นแซง
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าอย่างของแบรนด์ของเราเองอ่ะด้วยกระแส Old is the new new
อืม
ก็คือว่าความโบราณเราเลยเอาสุภาพโอสถตั้งแต่รุ่นอากงอ่ะที่72ปีที่แล้วอะครับเอามาทำแบรนด์สุภาพโอสถก็ดึงงานตัวที่เราวิจัยขึ้นมานะครับเช่นงาดำรำข้าวตาสุภาพโอสถ
ครับ
มาทำเป็นแบรนด์ตัวเองแล้วก็ขายผ่านทีวีโฮมช้อปปิ้งเป็นหลัก
อืม
นะครับก็เลยไปได้ดีทีเนี้ยทำไมเราเลือกงาดำรำข้าวสุภาพโอสถเพราะอย่างที่เราคุยกันน่ะเรามีทั้งยาแผนปัจจุบันมีทั้งอาหารเสริมทั้งหมดล้วนแต่นำเข้าแล้วเป็นสินค้าจากต่างประเทศพอเราจะส่งออกเนี่ยความเป็นไทยมันไม่มีอ่ะมีแต่ค่าแรง
ครับ อืม
สมุนไพรไทยอยู่ที่ไหนวัตถุดิบเคมีวิตามินมาจากต่างประเทศหมดเราก็เลยเริ่มโฟกัสที่องค์ความรู้แบรนด์สุภาพโอสถองค์ความรู้สมุนไพรไทยแล้วก็ใช้วัตถุดิบสินค้าเกษตรไทยตัวนี้ก็เลยค่อนข้างโตได้ดีมากๆเลยครับ
อืมครับจะเห็นได้ว่านะครับหลากหลาย ส่วนประกอบนะครับก็จะมีการนำเข้าจากต่างประเทศหลายตัวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความเป็นไทยนะครับเราเองเนี่ยมีสิ่งที่ถือว่าล้ำค่านะครับเป็น country of origin ที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบเราได้นั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรไทยนะครับซึ่งทราบมาว่าปีนี้เองเนี่ยทาง
ใช่ครับ
JSP ก็จะมุ่งเน้นในการทำเรื่องของสมุนไพรเนี่ยให้มากยิ่งขึ้น ครับ
ผมเรียกว่าเป็นตามนโยบายรัฐบาลละกัน จะบอกว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเนี่ยจะโตไม่โตเนี่ยหลักๆคือเรื่องของรัฐบาลเป็นหลักถ้ารัฐบาลโปรโมทเช่น Ignite Thailand มาละเรื่องสมุนไพรไทย Soft Power มาละเรื่องสมุนไพรไทยเรายกตัวอย่างอย่างเราจะทำ Soft Power คนจีนคนยุโรปบินเข้ามานอกจาก medical tourism หรือเรื่องของ wellness นะส่วนหนึ่งคือเขามาเที่ยว5วันเขาอยู่ได้แค่5วันเนาะแต่พอเขากลับบ้านอ่ะทั้งปีอีก300กว่าวันน่ะถ้าเขาใช้สินค้าของไทยแล้วเอาไปใช้แล้วชอบเขาจะเกิดการซื้อซ้ำเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลโปรโมทในส่วนของสมุนไพรไทยเนี่ยรายได้จะได้ตั้งแต่เกษตรกรนักวิจัยมหาวิทยาลัยโรงงานผลิต
ครับ
brand owner รวมถึง distributor ที่ขายออกเมืองนอกด้วยเพราะฉะนั้นสมุนไพรไทยเนี่ย รัฐบาลนำเราเดินตาม
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อืมคราวนี้มาดูในส่วนของรายได้ของบริษัทนิดนึงนะครับทราบมาว่าอย่างบริษัทที่จะเน้นทำเป็น recurring income แล้วก็ทางฝั่งที่เน้นการเติบโตนะครับให้เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าฝั่งที่เป็น recurring income เนี่ยเรามี business model อย่างไรบ้างครับ
ตัวยอดหลักๆที่ maintain stable และเติบโตมาตลอดคือ OEM
ครับ
นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าปัจจัยของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือสมุนไพรมันมี product life cycle ที่ค่อนข้างสั้นนะครับความเป็นเสริมอาหารก็มีเรื่องกระแสเพราะฉะนั้นมันเกิด product life cycle มันเกิดระดับเกิดระดับเกิดระดับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีที่เรามีบริษัทวิจัยแล้วก็นำงานวิจัยมาสู่เชิงพาณิชย์ให้ลูกค้า OEM สร้างไปนะครับตัวนี้จะเป็นออเดอร์ที่ค่อนข้างนิ่งเราผ่านมาทุกๆวิกฤตแล้ว
อืม
นะครับทุกวิกฤตเนี่ยในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยก็จะมีตัวเกิดและตัวตาย อันนี้จะนิ่งๆเติบโตไปนิ่งๆแต่ถ้าเกิดเป็น growth ก็คือแบรนด์ของเราเองนะครับแบรนด์ของเราเองก็อย่างที่เราใช้สุภาพโอสถเนี่ย growth ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราสามารถที่จะใส่พลังใส่ resource เข้าไปได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือผู้บริโภคต้องการความเชื่อมั่น
อืม
ผลิตภัณฑ์ปัจจุบันเนี่ยเราเป็นทั้งบริษัทวิจัยเองเราเป็นทั้งโรงงานเองเราเป็นทั้ง brand owner เองรวมถึงพรีเซนเตอร์ก็เป็น ผู้บริหารบริษัทเองเนี่ยก็ความเชื่อมั่นมาความมั่นใจมาและสินค้าดีเนี่ยมันเลยค่อนข้าง growth ได้ค่อนข้างเร็วมาก
ครับ
ครับ
ผู้บริโภคเองเนี่ยเวลาที่เราจะหยิบผลิตภัณฑ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็เข้าปากนะครับก็จะต้องดูก่อนแล้วว่าบริษัทที่ผลิตมีมาตรฐานแค่ไหน
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ตามเราจะต้องมีโลโก้ของ JSP เพื่อเป็นการ
ใช่
Certify แล้วก็การันตีว่าสิ่งที่คุณกำลังรับประทานอยู่นั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่อย่างน้อยเนี่ยได้ผ่านการวิจัยและพัฒนามาอย่างรอบคอบแล้วนะครับ
ครับ
ครับผมคราวนี้มาดูในเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะครับก็อยู่ในธุรกิจและอุตสาหกรรมนี้มานะครับคำถามแรกเลยอยากทราบนะว่าปัจจุบันเองเนี่ยในประเทศไทยของเรานะครับและหลายภาคส่วนเนี่ยก็ประสบกับปัญหาในแตกต่างกันไปนะครับอยากให้ดร.ปุยช่วย
ครับ
บอกนิดนึงได้ไหมครับว่าปัจจุบันเนี้ยเศรษฐกิจไทยนะครับมีแนวโน้มเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับช่วงวิกฤตนะครับโควิดหรืออย่างช่วงต้มยำกุ้ง นะครับแล้ว
ครับ
JSP เองเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวรอดในแต่ละวิกฤตมาได้อย่างไรบ้างครับ
ครับเอาเฉพาะใน sector healthcare นะครับปัจจุบันยังไงต้องเล่าตั้งแต่อดีตก่อนเพราะผ่านวิกฤตอะไรมาบ้างตั้งแต่รุ่นอากงนะ70 ปีที่แล้วอ่ะ ต้มยำกุ้ง โชคดีว่าตอนนั้นเราเป็น SME บริษัทครอบครัวเราไม่ได้กู้เงินต่างประเทศ
ครับ
อ่ะเราไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่โดยตรงแต่ว่าเศรษฐกิจตกต่ำแต่ด้วยปัจจัย4ที่เป็นยาครับ
อืม
มันเป็นสิ่งจำเป็นธุรกิจยาอากงเคยผมบอกผมว่าถ้าจะเข้ามารับช่วงต่อมรดกธุรกิจเนี่ยนะ รู้ไว้เลยว่าธุรกิจยาคือน้ำซึมบ่อทรายเศรษฐกิจจะโตยังไงก็ตามคนป่วยก็เท่านี้แหละเศรษฐกิจจะแย่ยังไงก็ตามคนป่วยก็เท่านี้แหละเพราะฉะนั้นธุรกิจยาก็เป็นตัวที่มั่นคงผ่านวิกฤตนะครับ หลังจากนั้นมาเป็นยุคของเสริมอาหาร 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยาโตนิ่งๆ แต่เสริมอาหารเป็นธุรกิจที่มันไม่ใช่เอาไว้รักษาโรคมันมีความเป็น แฟชั่น มันมีความเป็นการใช้ emotion แล้วก็เรื่องของ preventive healthcare เริ่มมาเนี่ยทำให้อาหารเสริมมันโตเร็วโตเร็วมากๆ
อืม ครับ
ช่วงโควิดเนี่ยกำลังซื้อหายไป อาหารเสริมในพอร์ตที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความงามลดลง
อืม
แต่ฟ้าทลายโจร เพิ่มภูมิต้านทาน วิตามินรวมโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับ เพราะฉะนั้นโดยพอร์ตเนี่ยยาแผนปัจจุบันก็เหมือนเดิมครับ
ครับ
แต่ส่วนของอาหารเสริมหรือสมุนไพรที่ส่งเสริมสุขภาพโตมาก ขณะที่เรื่องเกี่ยวกับความงามแฟชั่นโตน้อย ภาพรวมเราก็โต
อืม
แล้วก็เลยเริ่มรู้แล้วว่า เราต้องมีตะกร้าอยู่หลายใบนะไม่ใช่แค่ลงหุ้นหลายบริษัทนะแต่ในตัวบริษัทเองเราจะมองว่ายาแผนปัจจุบันเป็น
อืม ครับ
cash cow
อืม
ป้องกันทุกๆความเสี่ยง
ครับ
นะครับ เศรษฐกิจจะดีจะน้ำท่วมจะเกิดสงครามยาแผนปัจจุบันยังไงก็ต้องใช้ ยาแผนโบราณหรือสมุนไพรจะเป็นตัวทดแทนยาแผนปัจจุบันตามนโยบายรัฐบาล ลดการใช้เคมีมาใช้สมุนไพรมากขึ้นนะครับ รวมถึงปัจจัยความเสี่ยงนะต่อไปเนี่ย
อืม
สงครามจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ปิดเปิดประเทศจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ คิดดูนะ ถ้าเรานำเข้าพาราเซตามอลไม่ได้สักตัวเนี่ย หรือนำเข้า antibiotic ไม่ได้สักตัวคนไทยกินอะไร ก็ต้องมากินฟ้าทลายโจรกินขมิ้นชันแทนแล้วล่ะครับ
อืม
โชคดีที่ประเทศไทยเราอ่ะปลูกได้ในบ้านนะครับ ทีนี้ตัวถัดไปในตัวผ่านวิกฤตเนี่ยผ่านจากโควิดมาละเราก็เรียกว่าโชคดีที่ว่าเรามี2สมุนไพรกับอาหารเสริมนะครับ ทีนี้มาช่วงนี้นะครับ ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจซบเซามากๆกำลังซื้อหาย ตัวที่เป็นเรื่องของกินเพื่อความสวยความงาม ไม่โต
อืม
เรียกว่าตก แต่การอาหารเสริมหรือสมุนไพรเพื่อสุขภาพอ่ะ คือแม้เศรษฐกิจจะตกยังไงก็ตามนะครับ Aging Society อ่ะเมืองไทยเข้าสู่ประเทศสังคมแห่งผู้สูงอายุแบบสุดๆ
สูงวัย
เดินไปในห้างมีแต่ผู้สูงวัยรุ่นคุณแม่ผมทั้งนั้นเลย เขาต้องกินอะไร คนกลุ่มนี้มีกำลังซื้อเยอะ นะครับ เขาก็จะประหยัดในส่วนของอะไรที่มันไม่จำเป็น เอามาดูแลตัวเอง เช่น คนสูงอายุนอนไม่หลับปวดข้อเข่าน้ำตาลสูงเบาหวานสูงความดันสูง และกลุ่มเนี่ย ถ้ากินตัวไหนแล้วได้ผล โดยเฉพาะถ้ามันเป็นกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรอาหารเสริมไม่ใช่เคมีเนี่ย switching จะน้อย
อืมครับ
มันกลุ่มแม่แม่ป้าป้าปู่ปู่เนี่ยจะอยู่ยาวๆ แล้วก็จะโตต่อไปและโตไปเรื่อยๆตามเทรนด์
อืม
เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีแล้วเข้าสู่สังคมแห่ง Aging Society แล้วเนาะวันนี้เรายังหนุ่มยังแน่นอะแต่วันนี้คุณรู้จักสุภาพโอสถอีก20ปีอะ
อืมครับ
วันหนึ่งเมื่อร่างกายเราล้าเราก็ต้องไปกินอาหารเสริมกินสมุนไพรมันหลีกหนีไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวที่จะผ่านวิกฤตไปอีกตัวหนึ่งครับ
ครับโอ้ ครับ ครับโอ้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นความคิดที่ครบเครื่องมากนะครับตั้งแต่การทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำมีสินค้าที่เป็นสินค้าประจำสินค้าทดแทนนะครับรวมทั้ง preventive นะครับคือป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุที่จะต้องสูญเสียการรักษาเป็นจำนวนมากนะครับเทรนด์อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่ ส่วนใหญ่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับถามดร.ปุ้ยนิดนึงว่า anti aging เนี่ยเราได้ยินกันมา เยอะมากแล้วนะครับเป็นสิ่งที่เป็นการที่เราเนี่ยชะลอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับชะลอการเจ็บป่วยนะครับให้สั้นที่สุดนะครับก่อนจะถึงการเข้ารักษาต่างๆคราวนี้อยากถามว่ามันมีสมุนไพรหรือมันมี
ครับ ครับ
แนวเทคโนโลยีอะไรทางด้านนวัตกรรมเพิ่มบ้างไหมครับว่าที่จะสามารถ reverse aging ได้
ครับเอาแบบโบราณกับทันสมัยก่อน
ครับ
anti aging สำคัญชะไหนนะครับแต่ก่อนคนอายุเฉลี่ยประมาณ60ปี80ปีก็ตายกันละยุคเรานี่เรากะตายกี่ปีดีครับ
สัก85แล้วกันครับ
ผมขอ 120 คือ
โอ้
แก่แล้วมีตังแล้วการรักษาสุขภาพประเทศไทยนี่ดีสุดๆเพราะฉะนั้นตายยาก
ครับ
แต่ตายยากนี่ต้องรักษาสุขภาพนานๆเพราะในเชิงของโบราณเราจะบอกว่า ถ้าทุกวันนี้ตื่นเช้ามากินอะไรกาแฟขนมปัง
ครับ
ไม่ก็ตอนเย็นก็หมูปิ้งนะครับหมูกระทะคือถ้าเรากลับมากินผักในรุ่นโบราณโบราณผักให้ครบอาหาร5หมู่มีผักพื้นบ้านไม่มีเคมีไม่มี
ครับ
PM 2.5 ไม่มีความเครียดขนาดเนี้ยยังไงคนเราอายุเฉลี่ยควรจะถึง100อยู่แล้วแต่ด้วยพฤติกรรมอ่ะผมเองก็ทำไม่ได้ครับตอนเช้าก็กินแค่ขนมปังกับกาแฟเหมือนเดิมเนี่ยเราเลยต้องเอาอาหารเสริมเข้ามา
อืม อืม
แต่ทีนี้พอเป็นอาหารเสริมเข้ามาสิ่งที่ผมจะทำคือเข้าสู่ธรรมชาติมากที่สุดเหมือนยุคอากงผมเลย100 ปีที่แล้วเรากินอะไรเรากินให้ได้อย่างนั้น
ครับ
แต่ส่วนมากก็กินไม่ได้
อืม
พฤติกรรมอะไรที่ไม่ควรทำ อย่ากินเหล้าอย่าสูบบุหรี่อย่านอนดึกอย่ากินของมัน ทำหมดเลยครับ
อืม
เพราะเราก็ต้อง balance แต่พอเรารู้แล้วว่าเราทำสิ่งที่ดีไม่ได้แล้วเลิกพฤติกรรมเร็วๆไม่ได้ เราจะต้องมีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาละ
อืม
ส่วนหนึ่งอ่ะเทคโนโลยีเราสามารถวิเคราะห์ genetic เราได้ละ
ครับ
ผมมีความเสี่ยงต่อโรคอะไรบ้าง
อืม
ผมมีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งเพราะอากงอาม่านะครับคุณยายเป็นเบาหวานเป็นมะเร็งไม่พ้นเรื่องพวกเนี้ย เราต้องมีพฤติกรรมยังไงเรารู้ความเสี่ยงเรารู้ genetic หมอสามารถ predict ไม่ใช่หมอสามารถ predict หมอสามารถ customize อาหารเสริมหรือยาให้เราได้นี่คือเรื่องของ
อืม อืม
wellness
ครับ
แต่ของหมอด้วยความเก่งคือเรารู้แล้วว่าหมอจะมีพฤติกรรม
อืม
พฤติกรรมความเสี่ยงของโรคแต่ยังคงเครียดยังคงกินไม่ดียังคงกินเหล้ายังคงกินปิ้งย่างหมอก็จะเติม nutrition
อืม
ให้เหมาะกับพฤติกรรมที่ไม่ดีของเรา
อืม
เพื่อยืดให้เราอายุ100 ปีให้ได้
ครับ
ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วอ่ะเราก็สามารถที่จะใช้เรื่องของ preventive เรื่องของ wellness มาดูแลสุขภาพได้โดยเรายังคงสามารถใช้พฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีแต่เราชอบ
อืม
ได้อยู่นานๆ
ครับ
ครับเพราะว่ามันจะมี mindset 2แบบ
อืม
ทำดีตามหมอสั่งทุกอย่างเลย อะไรที่ชอบก็กินไม่ได้จะมีคนบอกอยู่ไปทำไม
อืม
ผมก็เลยมี concept คือผมอยากใช้ชีวิตอย่างที่ผมอยากใช้อย่างเงี้ยแหละแต่ผมไม่อยากอยู่อายุยืนๆเพราะฉะนั้นหน้าที่หมอไปคิดมา
ครับ ครับ
หมอคิดสูตรอาหารเสริมสูตรยาตัวไหนได้ผม support เราเป็นหน้าที่โรงงานผลิตเราผลิตให้ครับ
ครับ น่าสนใจมากครับนี่ก็จะต่อยอดไปสู่ในเรื่องของ personalized medicine ด้วยถูกไหมครับว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีกรุ๊ปเลือดฮอร์โมนรวมถึงพันธุกรรมต่างๆที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเรื่องนี้เองเนี่ยทาง JSP เนี่ยได้มี ว่าจะเข้าไปในตลาดเนี้ยหรือว่า จะส่งเสริมการเติบโตยังไงบ้างไหมครับ
เราเข้าไปแล้ว
อืม
ตัว JSP อ่ะเรามีบริษัทลูกที่ทำเรื่องของ personalized pharmacy การปรุงยาตามใบสั่งแพทย์สำหรับผู้ป่วยเฉพาะรายเราก็เป็นเหมือนทำตามหมอสั่ง
ครับ
หมอก็จะตรวจเลือดเรา
อืม
ถามพฤติกรรมเราแล้วก็ customize ให้อันนี้คือจุดจุดหนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นที่เล่าเรื่องตรวจ genetic ตรวจเลือดนะครับจะมีบริษัทที่เริ่มตรวจ genetic ละอันนี้สำหรับคนที่มีกำลังซื้อแต่สำหรับคนทั่วๆไปถ้าไม่ได้ตรวจ genetic ใช้เงินหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเราจะ check up สุขภาพทั่วไป
อืม
ตัวบริษัท CDP มี lab check up ด้วยนะ
ครับ
เรา check up คนในนิคมอุตสาหกรรมในข้าราชการในสิทธิประกันสังคมต่างๆเนี่ยพอเรารู้เราจะรู้พฤติกรรมเลยครับว่า ไขมันสูงแน่นอนอย่างนี้น้ำตาลก็สูงและคงยังสูงอย่างเงี้ยและอยากอยู่นานๆก็จะเริ่มเอา
อืม
Database จากผลเลือดเนี่ยครับ
ครับ
มา customize ให้ได้อาหารเสริมที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของหนุ่มออฟฟิศ
อืม
สาวโรงงาน ที่มีพฤติกรรมประมาณกินชานมไข่มุกแล้วก็กาแฟหวานๆแล้ว
อืม อืม
มี PM 2.5 อีกเราก็จะเกิดงานวิจัยพัฒนาที่เกิดอาหารเสริมตัวใหม่ๆที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรามาเรื่อยๆเพราะว่า5 ปีที่แล้วไม่มีใครคิดถึง PM 2.5 5 ปีที่แล้วไม่มีใครคิดถึงโควิด
อืม
แต่วันนี้ PM 2.5 มาโควิดมาแล้วคนอายุยืนขึ้น
ครับ
เนี่ยแหละคือเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไป
อื
อันนี้คือปัจจุบันนะ
ม ครับผม
ในอนาคตจะ precision มากกว่านี้อีกเพราะอะไรครับนาฬิกา
อืม
วัด vital sign ได้ละ
อืม
วัดอะไรต่างๆได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิดการ linkage ไปที่หมอเนี่ยหมอจะ customize ได้ขนาด real time
อืมครับ
ทุกๆเดือนที่เราไปรับ supplement ตัวใหม่หมอจะรู้พฤติกรรมของเราเลยว่าช่วงนี้นอนดึกมากใช่ไหมครับงานหนักปิดงบเนอะช่วงนี้ auditor แบบ
อืม ทุกอย่างมันฟ้องมาหมดเลยที่นาฬิกา
ฟ้องมาหมด คุณเติมวิตามินนอนดึกไปเยอะๆช่วงนี้ปิดเทอมลูกไปเที่ยวเมืองนอกเยอะๆกินเยอะแต่พักผ่อนสบายช่วงนี้เอา
อืม
supplement ตัวนี้เข้าไป
อืม
ช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะช่วงนี้คุณจ้าง personal trainer ใช่ไหมช่วงนี้เอา supplement ตัวนี้ไปนี่คือเทรนด์ในอนาคตที่ ยังไงก็มาครับผม
อืมครับ ฟังดูนะครับกว่าจะมาเป็นทายาทรุ่นที่3เนี่ย น่าจะผ่านอะไรมามากมายเลยนะครับซึ่งก็มีคำกล่าวที่ว่านะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอมาถึงรุ่นที่3นะครับก็จะมีธุรกิจที่เหลือรอดอยู่ประมาณสัก
ครับ
12% ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าท้าทายมาก
ครับ
นะครับอยากจะถามมุมมองดร.ปุยนิดนึงครับว่า เราเนี่ยคิดว่าเราจะ ก้าวข้ามผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ของผมนี่เป็นรุ่นก้าวข้ามผ่านเป็นรุ่นที่4ด้วยนะ
รุ่นที่4
ของผมมองตัวผมเองก่อนทำไมรุ่นที่3ถึงอยู่รอดและไม่รอด รุ่นเท่าแก่คือรุ่นปู่รุ่นหนึ่งรุ่นอาเซียคือรุ่นพ่อเริ่มมีเงินขับเบนซ์ละ
ครับ
รุ่นหลาน อันนี้เงินยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่โตมาบนกองเงินกองทองนะครับผมเปรียบเทียบ
อืม
generation 3เหมือนผมแล้วกันคนส่วนใหญ่พ่อแม่จะการออกจากธุรกิจ
อืม
คุณไปเรียนเรียนพิเศษไปท่องเที่ยวเมืองนอกเต็มที่หลายคนมีธุรกิจใหญ่มากแต่ไม่รู้ว่าพ่อแม่ทำอะไร
อืม
แต่ขณะผมเองอ่ะเนื่องจากโรงงานห้องแลบที่เห็นเนี่ยกับที่บ้านอ่ะอยู่ที่เดียวกันนะ
ครับ
ผมเติบโตมาครับสิ่งที่จำความได้คือต้องนั่งพับกล่อง พี่ๆที่เป็นนักวิทยาศาสตร์น่ะคือครูสอนพิเศษผม ผู้จัดการโรงงานปัจจุบันเนี่ยคือเป็นทั้งคนขับรถเป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งพี่เลี้ยง
อืม
ทุกๆวันตอนปิดเทอมผมต้องไปอยู่ในห้องเถ้าแก่คืออากงผมเขียนหนังสือได้ผมต้องหัดเซ็นเช็คดีดเครื่องคิดเลขได้คุณพ่อให้รับเซลล์แล้วดีดเครื่องคิดเลขแปลว่า ถ้าเราทำตรงเนี้ย ความผูกพันเรื่องธุรกิจน่ะผมเข้ามาในธุรกิจวัน day one ที่ทำวันแรกผมรู้จักพนักงานทุกคนผมรู้จักทุก process แล้วผมรู้ว่าพ่อแม่ผมเหนื่อยขนาดไหน
อืม
ถ้าเรารู้ว่าพ่อแม่เราเหนื่อยขนาดไหนทำงานหนักขนาดไหนหรือไปปาร์ตี้กับใครบ้างผมก็หน้าที่ชงเหล้านะเด็กๆ
ครับ
ไปปาร์ตี้กับใครบ้างแปลว่าผมรู้จักเถ้าแก่ในวงการยาเยอะมาก
อืม อืม
นะครับอีกอย่างคือการฝังหัว ผมไปทุกที่อากงอ่ะเพื่อนๆอากงที่เป็นเถ้าแก่บอกหรือ ต่อไปมารับช่วงต่ออากงนะผมเจออย่างนี้ทุกสัปดาห์ แล้วถ้าเรารักในธุรกิจน่ะมันอยู่ในสายเลือด
อืม
เรารู้ความหนักเหนื่อยของการทำงานเรารู้ process ของการทำงานผมรู้เลยว่าผมเรียนจบมาผมต้องมาทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเราดู generation 3แล้วผลักเขาออกจากธุรกิจของเราอ่ะแล้วเขาก็ไป เป็นใช้เงินเป็นอย่างเดียว
อืม
อาจจะไปรักดนตรีขณะที่บ้านคุณทำอุตสาหกรรม
อืม
งั้นลูกคุณอาจจะเอาดีทางด้านดนตรีนะแต่คุณอาจจะหวังไม่ได้ว่าเขาจะเข้ามาสู่โรงงานอุตสาหกรรมมาช่วยคุณ
อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกมารับช่วงต่อก็ต้องให้ลูกมาอยู่เพราะฉะนั้น generation 4อ่ะผมไม่ต้องห่วงเรื่อง wealth ละผมไม่ต้องห่วงเรื่องประกันผมไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพย์สินที่เขาจะมาห่วงอย่างเดียวจะมารับช่วงต่อผมไหมเนี่ย
อืมครับ
เพราะว่าในตลาดหลักทรัพย์อ่ะ Family เรายังถือหุ้นใหญ่แล้วผมบอก Investor แล้วว่าผมเข้ามาผมไม่ exit ผมจะอยู่ต่อถึง Generation 4เพราะฉะนั้นถ้ามาถือหุ้น JSP คุณถือหุ้นธุรกิจครอบครัว ที่พยายามทำงานเป็น professional
อืม
แต่คุณจะไม่ได้ถือหุ้นธุรกิจ professional ที่ผมจะจ้างคนนู้นคนนี้คนนั้นเข้ามานะครับยกเว้นเก่งกว่าผมผมก็จ้างเนาะเพราะฉะนั้น
ครับ
generation 4อ่ะผมพาลูกเข้าห้องประชุม
อื
ตั้งแต่เขาเริ่มรู้เรื่องทั้งต่างประเทศมาในประเทศมาซัพพลายเออร์มาผมพาลูกเข้าห้องประชุมผมพาลูกเดินเล่นห้องแลบผมมีเสื้อกาวของลูกผมด้วยนะไซส์เล็กพาเดินโรงงาน
ม อืม ครับอืม อืม
เพราะฉะนั้น generation 4ผมว่ายังไงก็มา
ครับก็จริงๆถอดออกมานะครับจาก การเรียนรู้ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กตอนที่ยังเล็กนะครับปลูกฝังโดยพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายนะครับ จนมาถึงรุ่นเราเนี่ยก็ทำในสิ่งเดียวกันคือให้เด็กๆได้สัมผัสตั้งแต่วัยกำลังโตขึ้นมานะครับว่าเราทำอะไรบ้าง มันก็จะซึมไปเองอย่างดรปุ้ยเองเนี่ยก็เรียนมาทางด้าน
ใช่ ไบโอเทค
ไบโอเทคโดยตรงนะครับก็ถือว่าทั้งความชอบด้วยแล้วก็โตมาโดยพื้นฐานแบบนี้
ครับ สายตรงตามคำสั่งพ่อครับ
ครับ
บางทีตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเราชอบไม่ชอบ
อืม
ผมว่ามาถามป๊าป๊าเรียนอะไรดีเฮ้ยธุรกิจยาเราไปแข่งขันกับเมืองนอกลำบากเราทำยาสิทธิบัตรไม่ได้ประเทศไทยไม่มีศักยภาพไปทำเรื่องฟู้ดละกัน
อืม
น้องสาวเรียนอะไรป๊าเรียนอะไรดีไปเรียนบัญชี
ครับ
น้องชายไปเรียนธุรกิจตอนนี้เลย C level 4 คนพี่น้อง4 คนทำงานคนละฟังก์ชัน แต่ของผมคือเพลินเชื่อฟังพ่อแม่ครับเลยทำตามพ่อสั่ง
อืม
ครับ
อืมครับ คราวนี้โหฟังดรปุ้ยแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับในนวัตกรรมต่างๆปัจจุบันเนี้ยในตัวเองเนี่ยมีการวางแผนหรือว่ามองเกี่ยวกับเรื่อง work life balance ยังไงบ้างไหมครับ
ตัวผมเองนะครับ วางแผนเลือก work life balance เนี่ยวางแผนไม่ได้เลยครับ ตั้งแต่ผมเข้าตลาดหลักทรัพย์มา2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมนอนเที่ยงคืนเกือบทุกวันเลยครับประชุมเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับจน เรารู้สึกว่า เราล้านะครับแต่เป็น CEO อะครับ
ครับ
จะไม่ทำงานหนักก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นของผมอะ work life balance ผมทำไม่ได้บอกเลยสารภาพนะครับแต่ผมก็จะอาศัย supplement มาช่วยเนี่ยแหละ นะครับนอนดึกแล้วก็มีตัว supplement ช่วยกินเหล้าก็มี supplement ช่วยเครียดก็มี supplement ช่วยขาดอย่างเดียวที่ supplement ช่วยไม่ได้คือการออกกำลังกาย
อืม
ผมเลย balance ของผมคือผมทำงานหนักจัดเต็มแต่ทุกๆวันผมจะมีเวลาที่ทั้งเลขาและภรรยาจะบังคับลงตารางเลยว่าต้องออกกำลังกายส่วนเหนือจะออกกำลังกายอาหารเสริมและยาช่วยได้
อืม
อ่ะเราก็จะเข้ามานะครับอีกนิดนึงก็คือเรื่องจิตใจนั่นแหละความเครียดอาหารเสริมช่วยไม่ได้นะ
อืม
ออกกำลังกายช่วยได้หน่อยก็อาศัยเป็นชาวพุทธเนาะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอันนี้ก็ช่วยได้ครับ
อืม
ส่วนงานหนักเหมือนเดิมครับ16
อืมครับ
ชั่วโมงต่อวันครับ
ครับก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่นะครับต้องจัดเต็มทั้งในด้านของการทำงานแล้วก็ไม่ลืมที่จะดูแลสุขภาพอย่างดีที่สุดนะครับ ขอไหนๆเราแวะมาเรื่องของ wellness แล้วนะครับนอกเหนือไปจากตัวเองเนี่ยคนรอบกายนะครับอย่าง สัตว์เลี้ยงที่เรารักนะครับ
ครับ
รวมถึงผู้สูงวัยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างก็อยากมี wellness ที่ดีกันทั้งนั้น
ครับ
นะครับทางบริษัท JSP เนี่ยก็ถือว่าเข้ามาตอบโจทย์ให้กับทุกกลุ่มได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับคราวนี้นอกเหนือจากในเรื่องของการทำงานส่วนตัวแล้วนะครับอยากสอบถามว่าในด้านของการลงทุนส่วนตัวเนี่ยมีการวางแผนยังไงบ้างไหมครับ
ตอนนี้การลงทุนส่วนตัวถ้าเป็นส่วนตัวเลยนะแน่นอนครับ
อืม
ผมมี2หมวก หมวกหนึ่งคือผู้ถือหุ้นใหญ่ หมวกหนึ่งคือผู้บริหารผู้บริหารก็รับเงินเดือนครับ
ครับ
พอรับเงินเดือนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องบริหารด้วยการซื้อกองทุน
อืม
นะครับซื้อกองทุน SFXX
อ่า
เลขชื่อไม่ค่อยถูกยังจำชื่อ
เพื่อลดหย่อนภาษี
LTF อยู่
ครับ
เพื่อลดหย่อนภาษีก็ตามสัดส่วนเลยครับ RMF ก็ตามสัดส่วนซื้อประกันก็ตามสัดส่วนตอนนี้ยังอยู่ในหมวกตรงนี้อยู่ในฐานะคนกินเงินเดือน
อืม ครับ
เราก็จะเอาเงินเดือนมา balance กับซื้อกองทุนกับค่าลดหย่อนภาษีแต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็น wealth ที่ได้จากหุ้นเช่นเงินปันผลหรืออะไรก็ตามอ่ะมันก็จะมีเงินเข้ามาอีกก้อนหนึ่งสมมติถ้าปันผลเยอะเราก็จะอาศัย personal wealth
อืม
อันนี้ใช้ personal wealth เพราะว่าด้วยการทำงานที่ค่อนข้างเยอะมากๆของเราผมไม่มีเวลาศึกษาเรื่องเงินเลยครับ
อืมครับ
เราก็ต้องใช้ personal wealth private wealth ที่จะมาช่วยให้คำปรึกษาว่า เงินเดือนผมมี LTF SFXX RMF ซื้อประกันอะไรเรียบร้อยละครบตามขอบเขตละ
อืม ครับ
ถ้าซื้อประกันเขาวางแผนให้ ลูกจะโตถึงอายุ 20 อยากเรียนอะไรถ้าเราตายเราเกษียณจะทำไงประกันวางแผนไปเต็มที่
อืม
พอประมาณนี้ใช้อันนี้ใช้เงินเดือนจ่าย
ครับ
ให้อยู่ในฐานะเงินเดือนประกันชีวิตอะไรต่างๆประกันที่สะสมทรัพย์อะไรให้ลูกเนี่ย
อืม
อันนั้นวางไปแต่ถ้าเป็นเวลก้อนใหญ่จากเงินปันผลเราก็จะเอาเข้ามาก็ให้กองทุนช่วย manage เลยครับตอนนี้ผมก็ยังเป็นด้วยอายุ
อืม
43 ผมก็บอก wealth manager private wealth ที่ดู ตอนนี้ผมขอรับความเสี่ยงเต็มที่ก่อนเรามีกำลังทำงานนะแต่ถึงสัก50ก็ค่อยว่ากันก็คงลดสัดส่วนความเสี่ยงก็ต้องหาที่ปรึกษา
อืม ครับ
คือเราเก่งนะแต่เราเก่งในเรื่องยาครับ
อืม
เรื่องการเงินจะมานั่งถาม CFO เรื่องส่วนตัวมันก็ไม่ใช่
อืมครับ
ครับก็เลยก็ต้องให้ personal เล่นฟิตเนสเนี่ยต้องมี personal trainer เลยเนาะ
อ๋อใช่ดังนั้นการเงินก็
เราก็ต้องมี personal wealth สิ
ต้องมี personal wealth นะครับ
ใช่
ถามปัจจัยนิดนึงครับว่าปัจจัยอะไรที่ดรปุ้ยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยในการที่จะเลือก คนที่จะมาดูแลบริหารจัดการความมั่งคั่งให้กับเรา ในทุกวันที่ Product ของหลากหลายที่เนี่ยมันค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกันไปหมดเลยนะครับ
สองอย่าง
อืม
ดูคน กับดูความรู้
ครับ
ความรู้ส่วนมากแน่นอนมีใบ certificate อะไรครบถ้วนเนี่ยแหละแต่ดูคนคืออย่างผมมีพฤติกรรมที่ทำงานดึกนอนดึก
อืม
ไลน์ไปแล้วตอบเปล่า 4 ทุ่มโทรไปแล้วตอบเปล่าเพราะเวลางานไม่ต้องมาคุยกับผมเลยนะ
อืม
ไม่มีทางแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้น คนที่มาดู wealth ส่วนตัวต้องรับโทรศัพท์ผมหลัง4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้
อืม
อ่ะถ้าเขาทำแบบนี้ได้ก็ค่อยเข้ามาดูครับเพราะคนที่รับพฤติกรรมอย่างผมแบบนี้หายากนะหายากคนทำประกันอ่ะคนดูแลประกันผมเลือกเลย4
หายากหายากอืม
ทุ่มถึงเที่ยงคืนเท่านั้นที่เราจะคุยกัน
อืม
นอกจากนั้นไม่ต้องคุยกันรับได้ค่อยมาคุยกันเพราะคุณจะเจอผมโทรกวนตลอดเวลาดึกๆ
ครับ อืม
private wealth ก็อย่างนี้เหมือนกัน
อืม
ถ้าได้ความรู้ส่วนใหญ่อ่ะความรู้ความสามารถเขาค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ยังไงก็เก่งกว่าเราครับผมไม่รู้ว่าเวียดนามเป็นไงจีนเป็นไงอเมริกาทะเลาะกันเรื่องอะไรผมรู้แต่เรื่อง healthcare ครับ
ครับ
เรื่องภาพรวมผมไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยผู้รู้มาช่วยเราไม่สามารถเก่งทุกอย่างได้หรอก
อืม อืมครับ
ครับ
ก็ วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับการแชร์ประสบการณ์ที่เต็มอิ่มมากนะครับอย่างไรแล้วก็ฝากติดตามบริษัทท้ายที่สุดนี้ทางดร.ปุยนะครับมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆหรือว่าคนที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทบ้างไหมครับ
หลักๆคือผมอยากให้ทุกคนอ่ะเข้าใจสุขภาพและดูแลสุขภาพก่อน ผมอยากให้อาหารเสริมผมอ่ะเป็นเพียงตัวช่วย แล้วยาที่ผมผลิตเป็นเพียงแค่สิ่งจำเป็นถ้าเป็นไปได้ อย่ามากินยาเลยครับคุณไม่ควรจะป่วยคุณกินอาหารเสริมแต่ก่อนจะกินอาหารเสริมคุณไปดูพฤติกรรมที่ดีของคุณก่อนครับถ้าคุณกินอาหารครบ5หมู่เหมือนรุ่นโบราณได้แล้วปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้แล้วออกกำลังกายให้ถึงนอนหลับให้สบายจริงๆอาหารเสริมไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะแต่ว่าผมว่าคุณทำไม่ได้หรอกผมก็ทำไม่ได้พ
อืมี่
ก็ทำไม่ได้
ครับ
ครับอย่างนี้ก็ค่อยมาใช้อาหารเสริม
อืม
ครับ
ครับผม ก็วันนี้ต้องขอบคุณทางดร.ปุยมากนะครับคุณสิทธิชัยแดงประเสริฐประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเภสัชอุตสาหกรรม JSP ประเทศไทยจำกัดมหาชนขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ